จากการที่สภาพอากาศในประเทศไทยมีปริมาณของความร้อนสะสมมาเป็นเวลาหลายวัน ในขณะที่ความเย็นจากประเทศจีนก็ได้แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยจนนำไปสู่การปะทะกันของมวลอากาศระหว่างความร้อนชื้นกับความเย็นที่เพิ่งแผ่เข้ามาปกคลุมด้วยกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้นำไปสู่สภาพอากาศที่จะมีพายุฤดูร้อนที่จะปกคลุมในประเทศไทยของบ้านเรา ลักษณะคือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกบางแห่ง และเผลอเพียงแค่แป๊บเดียวเราก็เข้าสู่ช่วงของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมแล้ว ฉะนั้นหมายความว่าเรามีเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ไม่ถึง 1 วัน หรือไม่เกินอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าแล้วนะครับ โดยเฉพาะสภาพอากาศในช่วงนี้มีการแปรปรวนอย่างที่รู้ๆกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเย็น ความร้อนที่ปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กระแสของลมบนก็เริ่มมีการแปรปรวนแอนตี้ไซโคลนที่ปกคลุมทางประเทศฟิลิปปินส์ก็ได้ลงสู่บริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิก ไหนจะเรื่องของเอลนิโยที่กำลังกลับเข้าสู่สภาวะเป็นกลางจะกลายเป็นลานิญาในอีกไม่นานนี้ ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรต่อไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงต้นเดือนเมษายน เรามาเช็คสภาพอากาศกันนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
ตอนนี้เธอทำอะไร
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมนะครับ เริ่มต้นกันนะครับในช่วงแรกของคลิปนะครับในเรื่องของปริมาณของความเย็นนะครับ ในวันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็น ยังคงปกคลุมทางประเทศไทยด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนอยู่นะครับ สังเกตได้จากเส้นไอโซบาที่ 1014 ในช่วงสายของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมนี้นะครับ ได้ปกคลุมอยู่แถวบริเวณทางภาคเหนือ แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่พอเรามาเช็คปริมาณของฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในบริเวณทางอ่าวไทยตอนบน จากอิทธิพลของกระแสลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือหอบอุ้มเอาปริมาณของความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปริมาณของความชื้นหรือว่าสเกลที่เป็นสีฟ้า ในช่วงสายของวันจันทร์ที่ 25 ก็ปกคลุมอยู่แถวบริเวณทางอ่าวไทยทางตอนบนนะครับหรือก็คือเตรียมที่จะจ่อเข้าบริเวณทางภาคตะวันออกของทางประเทศไทยบ้านเราในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับก็มีปริมาณของกลุ่มฝนบางๆนะครับได้ปกคลุมแถวพี่น้องลาวตอนล่างแล้วก็บริเวณทางอีสานทางตอนล่างอาทิอย่างเช่นบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญหรือทางอุบลราชธานีในขณะที่กระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆในช่วงสายของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากระแสของลมตะวันตกที่เคลื่อนตัวพาดผ่านจากประเทศเมียนมาแล้วเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนตั้งแต่ช่วงเช้าถึงสายของวันนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยใช่ครับกระแสของลมบนได้อ่อนกำลังลงแล้วแถมแอนตี้ไซโคลนก็ได้เคลื่อนตัวลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับตามที่แบบจำลองได้อัปเดตล่าสุดยืนยันเป็นที่แน่ชัด 100% จากนั้นกลับมาดูในเรื่องของปริมาณของฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วเล่นโมเดลต่อไปในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าช่วงตั้งแต่บ่ายๆเย็นค่ำของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมปริมาณของกลุ่มฝนได้ก่อตัวและเกิดขึ้นแถวบริเวณภาคตะวันออกทางบริเวณทางภาคอีสานด้านตะวันตกนะครับบริเวณทางภาคกลางและบริเวณทางภาคใต้ได้ตลอดช่วงในขณะที่ความกดอากาศต่ำหรือปริมาณของความร้อนได้สะสมและก็ปกคลุมอยู่ทางบริเวณประเทศไทยตอนบนจากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศทั้งหมดทั้งมวลที่ได้อธิบายมานี้ก็จะส่งผลกระทบกับลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับสามารถมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างเบาบางและก็เล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นส่วนมากนะครับจะเกิดขึ้นทางตอนล่างของภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทางภาคอีสานจะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นมาเช็คบริเวณทางภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับสามารถก่อเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันได้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและทางราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันทางตอนบนของภาค โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศจะร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อตั้งแต่ช่วงค่ำถึงดึกของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม แนวโน้มปริมาณของฝนในประเทศไทยนะครับค่อยๆลดลงนะครับ ในขณะที่เริ่มมีสัญญาณบางอย่างในบริเวณทางประเทศจีนครับก็คือเส้นของไอโซบาร์เริ่มเรียงซ้อนกันนะครับ หรือก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับ คาดการณ์จะมีกำลังปานกลาง ซึ่งจะเป็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คในเรื่องของความเย็นนะครับ แล้วทำการเล่นโมเดลอย่างไวนะครับ ไปในช่วงเวลาเช้ามืดถึงช่วงเช้าของวันอังคารที่ 26 มีนาคมจากนั้นเคลื่อนไปดูต่อในช่วงสายหรือว่าช่วงประมาณ 10 นาฬิกา ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าสเกลที่เป็นสีน้ำตาลเริ่มแทรกซึมเข้ามา แล้วก็ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับ นี่คือปริมาณของความเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง ที่มีอิทธิพลจากประเทศจีนแล้วก็แผ่ลงมาแทรกซึมพัดผ่านทางเวียดนามฮานอยนะครับแล้วก็เข้าพี่น้องลาวจากนั้นก็เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยของบ้านเราในขณะที่กระแสของลมบนระดับยอดเมฆนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าคลื่นกระแสของลมค้าฝั่งตะวันตกที่เคลื่อนตัวพาดผ่านทางประเทศเมียนมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นใจนะครับกระแสของลมบนมีกำลังอ่อนลงนะครับก็จะปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงเล็กน้อยบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางภาคกลางตอนบนและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากการที่มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงแผ่มาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังปานกลางและก็ดูเหมือนว่ากระแสของลมบนค่อนข้างเป็นใจจากก่อนหน้านี้ที่มีกำลังแรงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนจู่ๆก็อ่อนกำลังลงซะงั้นในช่วงของวันอังคารที่ 26 มีนาคมสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำจะเป็นเช่นไรต่อไปมาดูกันในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับตั้งแต่ช่วงสายของวันอังคารที่ 26 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแบบจำลองได้อัปเดตนะครับว่ามีปริมาณของกลุ่มฝนได้ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเช่นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างเป็นส่วนใหญ่บริเวณทางภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลโดยเฉพาะบริเวณทางภาคกลางตอนล่างและก็บริเวณทางภาคตะวันออกลักษณะสภาพอากาศก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆครับปริมาณของกลุ่มฝนจะปกคลุมอยู่พื้นที่แถวนี้เนื่องจากว่ากระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นทำหน้าที่ของมันด้วยการหอบเอาปริมาณความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในขณะที่พอตกในช่วงสายๆเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปก็จะต้องมีในเรื่องของความร้อนหรือก็คือความกดอากาศต่ำเข้ามาเกี่ยวข้องครับจากปัจจัยองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงของวันอังคารที่ 26 มีนาคมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นใจที่จะทำให้เกิดกลไกหรือว่ากระบวนการของทางธรรมชาติจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกในบางแห่งนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมแอดมินจะเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 12 นาฬิกาเส้นทางของฝนนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวจากทางอีสานตอนล่างนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางอีสานตอนกลางบริเวณทางภาคกลางปริมาณของฝนดีขึ้นครับขยายตัวภาคตะวันออกปริมาณของกลุ่มฝนหนาแน่นขึ้นบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างนะครับก็มีลุ้นกับเขาแล้วก็บริเวณทางภาคใต้เริ่มมีปริมาณของกลุ่มฝนนะครับก่อตัวขึ้นแบบอ่อนๆจากอิทธิพลของกระแสลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้หรือก็คือเป็นลมกระแสของลมระดับฐานเมฆนั่นเองนะครับที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมนั่นเองนะครับจากนั้นเล่นโมเดลต่อไปนะครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกา 14 นาฬิกานะครับ ปริมาณของกลุ่มฝนนี้ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และจากภาพแบบจำลองได้อัปเดตสเกลที่เป็นสีฟ้าแทนค่าปริมาณความชื้น หรือว่ากลุ่มเมฆฝนขยายตัวแล้วก็ค่อนข้างเข้ม ลักษณะกระจายตัวปกคลุมได้เกือบทั่วประเทศไทยทางตอนบน แล้วก็บางพื้นที่ในบางช่วงเวลาก็มีสเกลที่เป็นสีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีส้มค่อนๆไปทางสีแดง เป็นปริมาณของฝนตกหนักปานกลางถึงปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกิดขึ้นในบางแห่ง ฉะนั้นจากภาพก็ชัดเจนนะครับในช่วงของวันอังคารที่ 26 มีนาคม จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น หรือก็คือปริมาณของฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดตาเลยนะครับ แล้วก็ปริมาณของกลุ่มฝนนะครับ ปริมาณของฝนหนาแน่นฝนตกหนักในบางแห่ง ไม่ใช่แค่วันอังคารวันเดียวเท่านั้น ในช่วงของวันพุธที่ 27 มีนาคมด้วยนะครับ ก็ไม่แพ้กันจะมีปริมาณของฝนตกหนัก ลักษณะกระจายตัวได้ โดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่ บริเวณทางภาคใต้ลักษณะตกกระจายตัว จากนั้นเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับดูสภาพอากาศปริมาณของฝนเพื่อเป็นแนวทางต่อไปแอดมินจะเล่นโมเดลต่อเนื่อง ในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม แนวโน้มปริมาณของฝนกำลังจะลดลงนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น เริ่มส่งสัญญาณว่าเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ จากนั้นไปดูกลุ่มฝนกันต่อครับในช่วงของวันศุกร์ที่ 29 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ลักษณะสภาพอากาศจะคล้ายคลึงเหมือนช่วงวันที่ 28 ฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 มีนาคม ปริมาณของกลุ่มฝนค่อยๆ ลดลงนะครับจากร้อยละ 80 ของพื้นที่อาจจะเหลือร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ยกตัวอย่างเอาละครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจก่อนจะจากกันนะครับ หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมิน สิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็ไม่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ
เธออยู่ไหน ตอนนี้เธอทำอะไร รู้ไหมฉันคิดถึงใคร ในใจมีแค่เธอ ความคิดถึง